ครับพ่อแดง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแดงครับสวัสดีคร
กราบสวัสดีครับ
พ่อแดงสวัสดี
ับ
งวดที่ผ่านมากับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อแดงเนาะ
โอ้แน่นอนเนาะครับพ่อเทือง
ครับผม
โอ้โปสุดแดงว่าขอแก้มือเนี่ยประสัน
ปูสุดแดงมาหา
มาอีกมาขอแก้มืองวดนั้นว่าอีหยังก็งวดนั้นเพิ่นเขียนใส่พ่นพ่นปวก
ครับ
จอหู้จอหู้เป็นเลขตัวเลข แต่งวดที่ผ่านมามาบอกว่าขอแก้มือว่าสั่น เขาทั้งล่างทั้งบนครับผม
ถือให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ ตัดเลนครับ
เก้าหาศูนย์ตัดเลนมันกับกับแมนอยู่แล้วเนาะบ่แอมเนาะ
ครับผม
ถึงบ่แมนหาหกนี่แม่นกลับหัวลงมันก็เป็นหาเก้าเก้าหาก็เต็มเต็มคือเก่าเด้
ครับ แมนอายุพ่อแดงตัวนี้
อืม
ห้าสิบหกปี
นะ
เพิ่นมาดึงขาพ่อแดงเลย
โอ้
ผมว่าต้องมาอายุแท้ว่าสั่นก็เลยต้องกันไว้ เข่าทั้งหน้าทั้งหลังครับ
โอเคเลยแนวนี้
ครับมานี่ครับพ่อแดงครับ
ครับผม
มาแต่สิทธิ์เบ็ดได้พ่อเทือง ไปตามมาไปหับมาเลย
<laughs> ไปนั่งหมอเลยแม่นบ่
ครับยังถือคันเบ็ดอยู่คน
ลองเบิ่งเสร็จแล้ว
ได้หลายบ่ครับปลาพ่อแดงโซ่ให้เบิ่งนะคะ
พี่นะครับปลา
เออปลาอิหยังล่ะพ่อแดง
ครับอยู่
ปลาขาวครับ
ยูทูบเบอร์จังซี่แหล้วต้องนำไปหอดหมองหมอดบอนเลยเด้
ใจเบิ่งเบิ่ง แอตู่ไปโดนเติบบ่พ่อแดง
บ่โดนไปไหนครับ
อืมปลาขาวปลาร่วมเนาะอ่ะเก็บไว้ครับเอาไปปิ้ง
ครับ
โทรศัพท์เครื่องนี้ก็จะซูมยากเนี่ยเด้อครับท่านผู้ชมจะเพิ่งรำคาญเด้อคันซูมแล้วก็ไปใหญ่โลด
ครับ
เอา
เบ็ดจากหลังเนี่ยเอาไปสิทธิ์นี่ครับ
เบ็ดสองหนังครับ
เบ็ดสองหลัง
ครับ
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ครับ ฝันดีตรงงวดที่บ่ครับ
ครับผม
อ่ะฝันแนวไหนล่ะครับเว้าสู่สู่ฟังหนะครับ
ฝันว่าจังไดพ่อแดง
อันผมฝันว่าได้ลูกน้อย
ห่วย
เขาเอาลูกน้อยมาให้ผม
ครับ
อันเรียกว่าอย่างซัน พอผมบอกเอามาให้ใช่เสร็จแล้วพอผม เพิ่นได้เอามาให้ผมเลี้ยง
พอเอาลูกน้อยมาให้
ครับ
ห่วย พอยังมีชีวิตอยู่บ่ครับตอนนี้
บ่ครับ
อืม
เพิ่นตายไปแล้วครับ
ตายแล้วเนาะ
ครับ
ครับผม
เพิ่นก็ตายไปโดนน่ะละ
ครับ
เพิ่นย่านผมบ่มีลูกน้อยติจังว่าเอาลูกน้อยมาให้ผม
เอาลูกน้อยมาให้เจ้าคนเหรอครับพ่อแดง
ผู้เดียวครับ
อืมลูกน้อยผู้เดียวผู้เดียว ครับ จังไดอีกครับบัดนี้
เพิ่นก็ เมื่อเลยครับบัดนี้
อืม
เมื่อเลย
ครับ
ลูกแต่ตามจริงนี่พ่อแดงนี่ลูกนั่นใหญ่เบิดสุคนน่ะแม่นบ่ครับ
ลูกอันผมนี่บ่ครับ
ครับ
ใหญ่เบิดอะครับ
อ๋อแต่ว่าพ่อนั่นว่าย่านบ่มีลูกน้อยแล้วลูกน้อยมาให้
ครับ
สิตีจังไดเนาะบ่แอมลูกน้อยเดี๋ยวเพิ่นบอกตัวเลขนำอยู่บ่ครับพ่อนี่ยังยังอยู่บ่
อัน บ่พอผมก็ตายแล้วครับ
อ๋อ
พออายุจักปีครับพ่อแดงตายนั่นนะ
หกสิบแปดครับ
เสียชีวิตหกสิบแปดปี
ครับ
เด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
เอามาให้เจ้าคนครับ
ผู้หนึ่งครับ
คนหนึ่งอืม
ครับ
เพิ่นบอกเลขนั่นอยู่พ่อแดง
อันผมก็สิบอกให้ฟังจังซี่ล่ะครับ
ว่า
เพิ่นก็เลยว่า เอ้าคือทุกข์คือยากแท้เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
พอผมก็เลยว่าให้มาสองโอ้หนึ่งแปดสองครับ
หนึ่งแปดสอง
กับสี่สองครับ
กับสี่สอง
ครับ
อืม
ไผบอกมาครับ
พ่อครับ
ผีพอ
ครับ
อืม ครับ
แล้วปู่เพิ่นมามาหาอีกบ่พ่อแดง
อัน
ปู่สุดแดงนี่ครับ
จะปู้นี่บอกครับ อันมาเรื่อยอยู่ครับ
ผู้เพิ่นมาบอกงวดก่อนนี่
เพิ่นก็มาอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นมากับมาบ่ได้พอผมมาก่อน
โอ้
เพิ่นมาจังสิมาหาไหม
โอ้
บ้านนี้เพิ่นก็เลยว่าบอกผมเนาะ
ครับ
บาบ้านนี้สิเอาให้คักๆเลยว่าซั่นหนึ่งแปดสองกับสองโอ้ยสี่สองครับ
หนึ่งแปดสองกับสี่สอง
ครับผม
อืมหนึ่งแปดสองสี่สองครับท่านผู้ชม ตัวเลขเป็นเป็นพอพอพอแดง อันจะแปลอยู่บ่บาวแอมอันเล็กหน่อยเพิ่นว่าเอาเล็กหน่อยมาให้ให้พ่อแดงเลี้ยงนี่
เด็กน้อยนี่ก็
เล็กหน่อยนี่ตามจริงก็น้ำหนึ่ง
นำหนึ่งครับ
แต่ผู้ชายนี่ไม่ยิ่งนะบัดนี้
ผู้ชายครับ
ผู้ชายนี่ก็น้ำหา
ครับ เป็นหนึ่งหาหาหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหาหาหนึ่งได้คือกันครับผม
ครับครับเอากันไว้นำนะครับเอดมินเขียนเลยครับหนึ่งหาหาหนึ่งเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาเด็กหน่อยมาให้เลี้ยง
ครับ
ตามจริงลูกเฮามันก็ใหญ่เบิดแล้วเนาะยังสิเอาเด็กหน่อยมาให้เลี้ยงอยู่เนาะ
ครับ ลูกก็ใหญ่เบิดแล้ว
ครับ
ครับ
บางนึงจนได้เมียจนได้หลานละ
อื
ผมนั่น
ม
ครับผม
บัดนี้เพิ่นก็ญาติผมบ่มีลูกน้อย ก็เลยเอามาให้อีกผู้หนึ่ง
ครับ
เป็นผู้ชาย
มันมันคล้ายๆว่าเพิ่นเอาโชคเอาลาภมาให้จังซี่นะบ่าวแอม
ครับ
แต่ความเป็นจริงมันมันบ่แม่นเด็กน้อยดอกมันจะเป็นตัวเลขกันละ
แม่นแม่นแม่น ครับ
ตามที่เขาเขาเจ้าเคยฝันกันก็จะเป็นหนึ่งหาหาหนึ่งเพราะผู้ชายมันจะน้ำหาเด็กน้อยก็คือหนึ่ง
ของเพิ่นเอามาให้ผมผู้หนึ่งเนาะ
ครับก็บ่ก็บ่หลายตัวดอกนะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
บ่หลายตัวดอกยี่สิบสี่หนึ่งแปดสองกับสี่สองแล้วก็หนึ่งห้า
ครับ
โอ้ปูปูผู้เพิ่นให้งวดก่อนนี่บ่ได้มาแม่นบ่
บ่ครับ
อืม
เพิ่นสิมาอยู่เพิ่นยังว่าอยู่
โอ้สิมาอีกอยู่
ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นบาดนี้เพิ่นสิมามาบอกผมนั่นว่าอยากกินซอยแซ่
ฮะ
ยัง
เพิ่นอยากกินซอยแซ่
อยากกินซอยแซ่
โอ้อยากกินซอยแซ่
ครับ ครับ
โอ
กับเหล้าขาวขวดหน่อยนึง
้ โอ้
เดี๋ยวส่งให้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อยากกินซอยแซ่กับ
บาดนี้ เหล้าขาว
กับขาวหน่อย
ครับ
ขาวหน่อยขวดหนึ่ง
ครับ
อ
บาดนี้เพิ่นืว่าสิให้จังๆเลยบาดเพิ่นมาบอกผมนะ
ม อ๋อ ครับ
บาดนี้สิบ่ให้ผิดผิวอีกเลยบาด
อืม
สิให้มาเต็มๆเลยแล้วว่า
จ่ายจังๆสามตัวเลย
แต่ว่าเราว่าให้ผม
ครับผม
แค่แค่สองตัว
โอ
แต่
้
ว่าอาจารย์สิหาตัวใดใส่ตอนนั้นล่ะ
อื
แต่ว่าซื้อเทื่อเราให้ผมสองตัว
ม อืมผลสมัครเพิ่นจะให้แค่สองตัว
ครับ
อืม เอาเนาะครับผมเนาะท่านผู้ชมตัวเลขของคุณพ่อแดงเอาทั่วนี้ ยกให้ เอฟ ซี เพิ่นได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับผมมันยังเหลืออีกอยู่หลายมื้อเนาะ
ครับ
นี่ครับผมท่านผู้ชม
หนึ่งแปดสองสี่สองเป็นเลขผีพอมาบอกครับท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวกูใส่มึงรวยเพิ่นว่าใส่มึงมีเงินซื้อนมให้ลูกมึงกินหนึ่งหานี่มันจะใส่หนึ่งหาก็คือ ตัวเลขที่แอดมินเฮาแปลให้ครับจากเด็กน้อยผู้ชายเนาะครับผมเนาะ เอาครับผมท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่เด้อครับโชคใหญ่กับตัวเลขของคุณพ่อแดง ว่าว่าจะเป็นหนึ่งแปดสองหรือสี่สองให้ถือสามตัวตรงๆสองตัวจังๆเนาะครับผมเนาะ สุดท้ายนี่พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่ครับพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้อง
สีเพิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเพิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี
เป็น
มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่าลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปูนโบเอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าถ่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา